วันนี้จะพาไปดู 7 จุดสำคัญ อุทยานแห่งชาติ Yellowstone กันนะครับ สำหรับ Yellowstone คงมีน้อยคนนักที่ไม่รู้จัก เพราะนับว่าเป็น park ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก เจ้าตัว Yellowstone เนี่ยครอบคลุมถึง 3 รัฐด้วยกันทั้งไวโอมิง มอนทานา และไอดาโฮ เป็นอุทยานแห่งชาติแรกของอเมริกาและของโลกด้วย ที่มันได้ชื่อว่า Yellowstone เป็นเพราะว่าชาวอินเดียแดงสมัยก่อนเรียกชื่อที่นี่ตามสีของหิน ที่อยู่ตามขอบแม่น้ำที่เป็นสีเหลืองครับ ที่นี่นับว่ามีชื่อเสียงหลากหลายมากมายจริงๆ ทั้งน้ำพุร้อน ทั้งบ่อน้ำร้อน สีสันแปลกๆ สัตว์ป่ามากมายหลายชนิด ถ้าใครชอบธรรมชาติที่นี่มีให้แทบทุกอย่างครับ หลายคนคงไม่เคยทราบว่า Yellowstone แท้ที่จริงแล้วนั้น มันคือภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่เราเรียกกันว่า supervolcano มันมีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีความร้อนที่เกิดจากหินกำลังละลายอยู่ใต้พื้นดินอย่างน้อย 400 ไมล์ ซึ่งมันใหญ่พอๆกับเมืองโตเกียวทั้งเมือง เคยระเบิดครั้งใหญ่มาแล้ว เมื่อ 2 ล้านปี 1.3 ล้านปี และ 640,000 ปีก่อน ทุกๆครั้งห่างกันประมาณ 6.7 แสนปี ซึ่งหมายความว่า ณ ขณะนี้อยู่ในรอบของการระเบิดครั้งต่อไปแล้ว ความรุนแรงของการระเบิดมีพลังงานเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ที่เมืองฮิโรชิมาถึง 1,000 ลูก หลังจากภูเขาไฟยักษ์ระเบิดขึ้นจะเป็นซูเปอร์โนวา พื้นที่ 2 ใน 3 ของอเมริกาจะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง พื้นดินอาจพังพินาศเหลือแต่ลาวา ในทวีปอเมริกากลางจะถูกควันหนาปกคลุม สภาพภูมิอากาศจะเลวร้ายสุดขีด นี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้โลกถึงจุดจบได้เช่นกัน และล่าสุดบ่อน้ำพุร้อนที่ชื่อว่า Biscuit Basin ได้ปะทุขึ้นมานะฮะ เป็นระเบิดครั้งใหญ่ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2024 นะครับ ซึ่งเราได้ไปถ่ายทำคลิปนี้ก่อนที่จะระเบิด 2 อาทิตย์นะฮะ ถือว่าโชคดีที่ไม่ได้ไปในช่วงเวลานั้น นี่อาจจะเป็นการเตือนครั้งสำคัญของธรรมชาตินะฮะ ว่าทุกๆอย่างที่เราเคยคิดไว้มันใกล้เข้ามาแล้วครับ นั่นแหละครับ ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่เราต้องรีบไปก่อนที่มันจะไม่อยู่ให้เราชม เรามาพักจากสิ่งที่น่ากลัวมาดูสิ่งสวยๆงามๆกันก่อนนะฮะ เรามาเริ่มกันที่อันดับ 7 ก่อนเลยนะครับผม Norris Geyser Basin trail นี้จะเป็น trail ที่เดินง่ายๆนะฮะ ระยะ 3 ไมล์ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เป็น trail ที่มีบ่อน้ำร้อนหน้าตาแปลกๆให้ชมตลอดทางเลยนะฮะ มีเยอะมากๆ ซึ่งใน Norris Geyser Basin นะฮะจะมีบ่อที่มีความร้อนสูงที่สุด ในทุกจุดใน Yellowstone เลยนะฮะ อยู่ที่ 459 องศาฟาเรนไฮต์ คือลงไปนี่แทบจะละลายไปเลยนะฮะ จากที่ดูจากข้อมูลนะฮะ บ่อเล็กบ่อใหญ่รวมกันทั้งหมดประมาณ 193 บ่อเลยฮะสำหรับ trail นี้ คือเรียกว่าเยอะมากๆ เดินไปไม่กี่นาทีก็จะเจอบ่อต่อไป บ่อต่อไป แล้วก็มีบ่อรวมๆกันเต็มไปหมดเลยครับผม สำหรับอันดับ 6 ของเรานั้นจะเป็น Mammoth Hot Spring นะครับ Mammoth Hot Spring เนี่ยลักษณะมันจะเป็น น้ำตกหินปูนขนาดใหญ่นะฮะ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ฮะ เป็นขั้นบันได มีสีสันสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีน้ำร้อนไหลตามไอ้ขั้นบันไดเนี่ยแหละครับผม โดยน้ำที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะมีกลิ่น ค่อนข้างแรงนิดนึง ได้กลิ่นลักษณะคล้ายๆกับปัสสาวะนะฮะ นั่นแหละครับคล้ายๆฉี่เลยฮะ แต่ด้วยความสวยงามของมันแล้ว ว่าบ่ได้นะครับผม มันก็สวยงามจริงๆครับผม อันดับที่ 5 ครับ Old Faithful Inn นะฮะ เป็นโรงแรมเก่าแก่อายุประมาณ 120 ปีถ้วนๆนะครับผม ตัวโรงแรมเนี่ยจะสร้างขึ้นมาจากท่อนซุงนะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างจากท่อนซุงที่ใหญ่ที่สุด ในโลกนะครับผม ทุกอย่างยังรักษาความเก่าแก่ของมันได้อย่างสวยงามและอลังการจริงๆครับผม ขนาดเจ้าตัวห้องอาหารมันยังดูอลังการขนาดนี้เลยนะฮะ สำหรับที่นี่ก็ยังสามารถเห็นเจ้าน้ำพุร้อนที่มีชื่อเสียงและใหญ่โตที่สุดของ Yellowstone ได้จากตัวโรงแรมเองเลยนะครับผม ที่นี่จะมีร้าน souvenir ขายของที่ระลึกด้วยนะครับ ลองดูกันเองนะฮะ ราคาค่อนข้างสูง มากๆ ได้แค่เข้าไปชมนะฮะ ซื้อไม่ไหวจริงๆ <sighs> อันดับที่ 4 นะฮะ ลามะวัลเล่ ใครว่าที่ Yellowstone นี่มีแค่น้ำพุร้อนบ่อน้ำร้อนแล้วก็ลาวาใต้พื้นพิภพเท่านั้นนะฮะ ต้องมาลองดูที่ฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของ Yellowstone น่าจะเป็น valley กว้างๆใหญ่ๆทุ่งหญ้าที่มีสัตว์ป่าเยอะมากๆนะครับผม ยิ่งช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนะครับ จะมีสัตว์ป่าออกมาให้ชมกันอย่างมหาศาลจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไบซันนะฮะ กวาง เอลค์ หมี และมีโอกาสเจอเจ้าพวกหมาป่าแล้วก็หมาจิ้งจอก ซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่หาดูได้ยากอยู่แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นอะไรหรือเปล่านะฮะในวิดีโอตอนนี้ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู จุดเล็กๆเต็มไปหมดเลยฮะ มันคือ ไบซันล้วนๆ ไบซันทั้งหลายแหล่เหล่านั้นเต็มไปหมดเลยฮะเล็กอย่างกับแมลงสาบเลยฮะ และก็ขอมัดรวมในการเจอสัตว์ป่าจุดอื่นใน Yellowstone นะฮะที่ไม่ใช่ Lamar Valley ด้วย ระหว่างขับรถข้างทางใน National Park เนี่ยมีโอกาสเจอสัตว์ป่าเยอะมากเหมือนกันนะฮะให้สังเกต ถ้าจุดไหนมีคนจอดรถเยอะๆหรือมีคนไปยืนส่องอะไรก็ตามแต่ถือกล้องตัวซูมไกลๆอะไรอย่างนี้นะฮะ
ตัวเล็กเหรอ
ลองส่องตามไม่ก็ถามเขาได้เลยนะฮะ จะเจอสัตว์ป่าค่อนข้างแน่นอนนะฮะ มีข้ออยากให้ระมัดระวังสำหรับ การเที่ยวในที่ที่มีสิ่งมีชีวิตหรือ มีสัตว์ป่าเยอะๆนะครับผม ถ้าเที่ยวในรถที่มีที่เปิดอย่างรถกระบะนะฮะให้เก็บของ ใส่กล่องดีๆนะครับผม ไม่งั้นจะเจอแบบในวิดีโอนี้เลยนะครับ แล้วก็มาอันดับ 3 ของเราแล้วนะฮะ Grand Canyon of Yellowstone นะฮะ จะเป็นจุดที่ทำให้ Yellowstone ได้ชื่อว่า Yellowstone เนี่ยแหละฮะ โดยโซนนี้จะเป็นวิวที่มีภูเขาอันยิ่งใหญ่อลังการ แล้วก็ Yellowstone River กับ Yellowstone Falls เป็นพระเอกนะครับผม ไปดูกันเลยครับจุดแรกชื่อ Artist Point นะฮะ เป็น trail ที่เดินง่ายมากๆครับ สั้นนิดเดียว แล้วก็ไม่ค่อยมีเนินเท่าไหร่นะฮะ จะเป็นจุดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดจุดหนึ่งของ Yellowstone เลย แล้วก็มาดูกันที่ North Rim Trail นะครับผม จะมีจุดที่น่าสนใจที่ ต้องเดินเลยจริงๆ คือ Brink of Lower Fall นะฮะ จะค่อนข้าง ชันมากสำหรับ การเดินกลับมาจาก
คนเยอะมาก
จุดชมวิวนะครับผม คือขาลงไปจะเป็นทางเดิน ง่ายๆครับ คือเดินลงเนินซิกแซกซิกแซกไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ขากลับคือต้องเดินย้อนกลับมานี่แหละ นรก แต่วิวที่ได้เนี่ย สวยงามอลังการสมใจอยากจริงๆครับผม
ใกล้แล้วเนี่ย
ใกล้ถึงแล้วครับ
ใกล้เป็นลมแล้วค่ะ
<laughs> ใกล้เป็นลมแล้วครับ แม่บอกพ่อพักก่อนแล้วครับ อีกจุดหนึ่งคือ Grand View นะฮะ เดินไปแค่ 5 นาทีเท่านั้นแล้วก็ไปดูชมจุดชมวิวจะประมาณนี้นะครับผม มาถึงอันดับ 2 นะครับ Old Faithful Geyser นะฮะ สำหรับกิจกรรมที่โด่งดังที่สุดของที่ Yellowstone นี่คือการเฝ้าดูการปะทุของน้ำพุร้อนที่มีชื่อว่า Old Faithful นั่นแหละครับผม เป็นน้ำพุร้อนที่จะพ่นไอน้ำขึ้นสู่ท้องฟ้าด้วยความสูงกว่า 50 เมตร มันสูงแล้วก็ยิ่งใหญ่จริงๆครับสำหรับน้ำพุนี้ เราเรียกมันว่า Old Faithful ก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามันทำหน้าที่ของมันแบบนี้มาเป็นร้อยร้อยปีด้วยความมั่นคงต่อเวลานะฮะ เราสามารถทำนายการเกิดปะทุครั้งถัดไปของมันได้อย่างแม่นยำล่วงหน้านะฮะ โดยเราสามารถไปเช็คที่ Visitor Center ตรง Old Faithful เลยนะฮะ จะมีเวลาบอก ในการปะทุครั้งต่อไปตลอดเลยนะ แล้วก็ระยะห่างระหว่างรอบของมันประมาณ 2 ชั่วโมงนะฮะ นั่นหมายความว่าคุณสามารถ รับชมมันได้อย่างแน่นอนถ้าคุณมาถึงจุดตรงนี้แล้ว คนจะนั่งล้อมรอบ เจ้าเกเซอร์นี่ เยอะมากๆนะฮะ ไม่ต้องแปลกใจ มันเรียกว่าเหมือนมานั่งดูหนังกลางแปลงกันรอบ น้ำพุร้อนนี่กันเลยนะฮะ
โอ้ มาแล้ว ตรงเวลาเป๊ะ
คนคำนวณมันคงคำนวณประจำเนาะ
อืม ว้าว ว้าว
มาแล้วฮะ
ว้าว
น้ำพุจาก จะบอกว่าสวงสวรรค์ก็ไม่ได้มาจากใต้ดิน
ใต้พื้นพิภพ สูงมาก
สำหรับอันดับหนึ่งของเราในทริปนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Grand Prismatic Spring นะครับผม สำหรับ Grand Prismatic Spring เนี่ยจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในอเมริกาแล้วก็อันดับ 3 ของโลกเลย แต่ ในความสวยงามของมันนั้นได้รับการยอมรับว่าเป็นน้ำพุร้อนบ่อน้ำพุร้อนที่มีความสวยงามที่สุดในโลกเลยนะครับ นี่ขนาดแค่ทางเข้านะฮะหินรอบๆก็มีสีสัน แปลกตา จากความร้อนแล้วก็แบคทีเรีย สาหร่าย ทำให้เกิดสีสันแบบนี้นะครับ
Trail นี้นะคะ 0.7 ไมล์ เดินประมาณแค่ 15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ทางเดินก็ ง่ายสะดวกสบายเป็นเนินขึ้นมา แล้วก็สวยมากด้วย
ใครก็เดินได้นะฮะ15 นาทีที่พูดถึงเนี่ยคือตามตำราที่เขาว่าให้เดินไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราแวะถ่ายรูปเราก็ต้องบวกกันไปเอง
เราน่าจะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง
จาก 15 นาที
เดี๋ยวเพราะเราถ่ายรูปชั่วโมงครึ่งนะคะ
OMG ฟันเต็มไปหมดนะฮะ ส่วนนี้จะเป็น trail ที่ เดินข้างๆเจ้าตัว Grand Prismatic Spring เลยนะฮะ เฉียดเรียกว่าเฉียดเลยสามารถเอามือจุ่มลงไปได้เลย แต่อย่าทำนะ
อันนี้ก็คือน้ำเดือดตลอดเวลา
อย่าทำ นี่นะครับมีป้ายบอกอยู่แล้วว่าให้เดินวนซ้าย ตามเข็มนาฬิกาเท่านั้นนะฮะ one way มันจะเป็นลูปวงกลมวงกลมนะครับผม อย่าทะลึ่งเดินสวนไปละเดี๋ยวเขาด่าเอา
สำหรับเจ้าตัวนี้เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่อยู่ใกล้ๆกันนะฮะเป็นทางผ่านนะครับผม แค่ทางผ่านเรียกน้ำย่อยก็ สวยงามขนาดนี้
พระบอก พระบอกว่าสีเนี่ยเหมือนจีวรเขาเลย พระก็เลยรู้ว่าเป็นคนไทย เขาก็มาเที่ยวไง เออ
ลมมาสักดอกเลย นี่ ลมพัดเปิดควัน ถ้าสังเกตดีๆนะฮะ จะเห็นรอยเท้าสิ่งมีชีวิตตรงนี้ ซึ่ง คาดว่าจะเป็น ซึ่งคาดว่าจะเป็นเท้าของไบซอน เดินเข้าไปข้างใน
แล้วก็ปิดท้าย trail ด้วย turquoise pool นะครับผม background และ foreground สวยงามลงตัว เดี๋ยวครับจะเพิ่งปิดครับเรามาถึง trail ที่ดีที่สุดของ Yellowstone แล้วนะฮะในความคิดของผม มันคือ Grand Prismatic Spring Overlook นะฮะ และอย่างที่บอกครับที่นี่เป็น Bear Country นะฮะคือที่ที่มีหมีชุก อย่าลืมพก bear spray กันด้วยนะครับผมเพื่อความปลอดภัยในตัวคุณเอง คือ trail มันจะอยู่ที่ Fairy Falls Trailhead นะฮะ ซึ่ง trail มันจะเดินค่อนข้างไกลหน่อยแต่ว่าเราเดินแค่ 0.8 ไมล์นะฮะ ทางไปจะค่อนข้างชันนิดนึงนะครับผม เตรียมตัวกันดีๆครับ ไปดูกันว่ามันเป็นอย่างไร โดยเจ้า trail ก่อนหน้านี้เราจะเห็นเจ้า Grand Prismatic Spring ใกล้ๆโดยสัมผัสได้เลยนะฮะ แต่ว่า trail นี้จะเป็น trail ที่เห็นจากมุมสูงไกลๆครับ โดยจะเห็นภาพรวมทั้งหมดครับผม
อย่างที่บอกนะครับ bear spray Yellowstone ก็เป็น bear country ที่มีหมีชุกจริงๆเหมือนกัน
อย่างที่บอกแหละครับผม trail มันเป็นทาง trail สั้นๆ 0.8 ไมล์เท่านั้น แต่มันจะขึ้นเนินนั่นแหละครับผม ก็ค่อยๆเดินกันไปนะฮะ เพราะจุดนี้ ยังไงก็ต้องขึ้นครับ ต้องขึ้นให้ได้ และนี่แหละครับ พระเอกของ Yellowstone อุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะฮะ พระเอกตัวจริงเสียงจริงนะฮะ เป็นน้ำพุร้อนบ่อน้ำพุร้อนสีรุ้งในตำนานครับ
ตอนนี้เราอยู่มุมบนสุดของ Grand Prismatic Spring นะคะ วิวข้างบนเห็นครบทุก 360 องศาเลย สวยมาก
อย่าลืมหาโอกาสไปกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับ Yellowstone ก่อนที่มันจะไม่มีให้เราได้ชมอีกต่อไปนะฮะ บ๊ายบาย